น้ำตาลตระหนักทันทีว่า หล่อนไม่แต่หนีเสือไปปะเอาจระเข้เท่านั้น แต่จระเข้ยังพาหล่อนกลับไปหาเสือเสียอีกด้วย แต่ชีวิตของผู้สื่อข่าวที่เจนสนาม ต้องละหกละเหิน และเผชิญปัญหาอยู่ตลอดเวลา ทำให้น้ำตาลไม่ยอมจนตรอก หล่อนหันขวับไปประจันหน้ากับจ่านายสิบตำรวจผู้นั้น มีปัญหาอะไรเลยคะจ่า หล่อนจ้องหน้าเขา และถามเสียงกระด้าง ไม่ยอมเดินต่อไปอีก ฉันเพิ่งบอกจ่าไปเดี๋ยวนี้เองว่า นายคนนี้กับพวกอีกคนหนึ่งเป็นคนชิงกระเป๋าฉันไป แทนที่จ่าจะทำอะไร จ่ากลับไปถามถึงเสีย จ่าจะมาช่วยฉันหรือว่าจะมาเยี่ยมญาติกันคะ จ่านายสิบตำรวจผู้นั้นมิได้คาดหมาย ว่าหญิงสาวจะแสดงปฏิกิริยาเช่นนั้น เขาทำท่าอึกอัก น้ำตาลรู้ทันทีว่าหล่อนกำลังเป็นต่อ หล่อนลุกด้วยประโยคต่อไปว่า ฉันเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ประชามตินะจา ฉันมาธุระเพื่อจะตามหาคนที่ฉันนึกว่าอยู่แถวนี้ แต่นายคนนี้กับพวกมาขัดขวาง แล้วก็ข่มขู่ ชิงเอากระเป๋าฉันไป แล้วยังทำให้ฉันต้องทิ้งจักรยานยนต์ที่เช่ามาไว้เสียด้วย ถ้าจ่าช่วยอะไรไม่ได้ ฉันจะกลับไปขอให้ผู้กองประดิษฐ์ช่วยนะคะ การออกชื่อนายร้อยตำรวจเอกผู้เคยช่วยน้ำตาลค้นหาตัวนายผจง ผู้ขับรถยนต์บรรทุกมรณะ คันที่ฆ่าชีวิตเส ทำให้สีหน้า และท่าทางของจ่านายสิบตำรวจเปลี่ยนไปทันที เขาตรงเข้าไปจับแขนชายผู้นั้น แล้วดึงไปห่างน้ำตาล ผู้สื่อข่าวสาวปล่อยให้ทั้งสองคนซุบซิบหาลือกันอยู่ครู่หนึ่ง หล่อนไม่สามารถจะได้ยินถ้อยคำของคนทั้งสองได้ แต่รู้จากสีหน้าและท่าทาง ว่าเป็นกังวล อีกครู่หนึ่ง จ่านายสิบตำรวจ จึงเดินกลับมาหาน้ำตาล และบอกหล่อนว่า เขาบอกว่ามีการเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ถ้าหากว่าเขาจะคืนกระเป๋าให้ คุณจะเลิกไม่เอาเรื่องเขาเพียงแค่นี้ได้ไหม แล้วจักรยานยนต์ล่ะคะ น้ำตาลแซงถาม ทั้งที่รู้คำตอบอยู่แล้ว จักรยานยนต์ก็อยู่ตรงที่คุณทิ้งไว้นั่นแหละ ใครจะเอาไปทำไมกัน ชายผู้ต้องหา บอกเสียงกล้าว ถ้าได้กระเป๋าและรถคืน ฉันก็ไม่ติดใจจะเอาเรื่องเอาราวอะไรล่ะค่ะ ไม่อยากเสียเวลาไม่อยากมีเรื่องกับใคร น้ำตาลบอกจ่านายสิบตำรวจ ใจยังเต้นระทึก เพราะไม่แน่ใจ ว่าเหตุการณ์จะลงเอยดังที่หล่อนต้องการหรือไม่ ไม่เกิน15 นาทีต่อมา น้ำตาลก็ขับจักรยานยนต์คันนั้น บ่ายหน้ากลับไปทางอำเภอกาบเชิง หล่อนตรวจพบ ว่าสิ่งของ และแม้แต่เงินสดจำนวนเล็กน้อยในกระเป๋าของหล่อนยังอยู่ครบถ้วน ผู้สื่อข่าวสาวตั้งใจไม่แวะที่อำเภอกาบเชิง เพราะไม่แน่ใจในความปลอดภัยของตน แต่ขับรถ เลยมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์ทันที คนแรกที่น้ำตาลโทรศัพท์ถึง คือนายพันตำรวจตรีหญิง ผู้เอื้อเฟื้อให้ข้อมูลเกี่ยวกับมรณกรรมของเส หล่อนคิดเอาเองว่าหล่อนควรตอบแทนนายพันตำรวจตรีสาวผู้นั้น ด้วยการรายงานเหตุการณ์ประหลาด ที่หล่อนเพิ่งจะได้ประสบมา นายพันตำรวจตรีสาว ระลึกได้ทันทีว่า แฟ้มเรื่องอุบัติเหตุสำคัญเรื่องนั้นมิได้อยู่ในความดูแลของหล่อนต่อไปอีกแล้ว หากแต่ไปอยู่ในความดูแลรับผิดชอบของนายพันตำรวจโทหญิงผู้หนึ่ง หล่อนขอบใจน้ำตาลที่รายงานเหตุการณ์นั้นมาให้ทราบ ตอนสายวันเดียวกัน รายงานนั้นก็ผ่านจากนายพันตำรวจโทหญิง ไปวางอยู่บนโต๊ะของนายพันตำรวจเอกผู้หนึ่ง นายพันตำรวจเอกผู้นั้นคือหัวหน้าสำนักงานของนายพลตำรวจโทอิสลากร ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฝ่ายกิจการพิเศษ เขาจำได้ว่าเรื่องนั้น ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจเคยสนใจ และมอบหมายให้นายตำรวจชุดหนึ่งเดินทางไปสืบสวน จนกระทั่งถึงจังหวัดสุรินทร์ แต่ยังไม่ทันจะได้ผลอย่างไร การสืบสวนก็ชะงัก และยุติลง เพราะการเปลี่ยนแปลงของหน้าที่ และความรับผิดชอบของผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ แต่จะอย่างไรก็ตาม เมื่อผู้บังคับบัญชาเคยแสดงความสนใจ เขาก็เห็นว่าควรจะรายงานสิ่งที่ตนรู้ให้ทราบ ก่อนจะรายงาน เขาทำสิ่งที่เห็นว่าสมควรทำ คือตรวจสอบชื่อของนายมงคล หรือหมงดอกอาว จากคลังข้อมูลของกรมตำรวจ สิ่งที่คอมพิวเตอร์รายงานให้เขาทราบนั้นเกินความคาดหมายของเขา นายมงคล เป็นผู้ต้องสงสัยผู้หนึ่ง ว่าจะพัวพันกับการขายยาบ้าในจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง นายพลตำรวจโทอิสรากรรับรายงานนั้นด้วยความสนใจ เขาลืมไม่ได้ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของเขา ถูกเปลี่ยนแปลงไป หลังจากที่เขาเข้าไปเสาะหาข้อเท็จจริง เบื้องหลังการตายของนายพลโทลำบาน หรือเส ผู้เป็นประมุขของสำนักงานสืบราชการลับของรัฐบาล ที่มีชื่อรหัสว่าบราโว แต่เรื่องการสืบสวนและปราบปรามยาเสพติดทุกชนิด รวมทั้งยาบ้าที่กำลังระบาดไปทั่วประเทศ ยังเป็นหน้าที่และอยู่ในความรับผิดชอบของเขา ตามคำสั่งของอธิบดีกรมตำรวจ ผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจเคลื่อนไหวทันที โดยไม่เสียเวลาตามนิสัยของเขา เขาสั่งชุดสืบสวนเดิมที่เคยสืบสวนเรื่องการตายของเส ให้เดินทางไปยังจังหวัดสุรินทร์3 วันต่อมา เขาก็ได้รับรายงานว่านายมงคลดอกอาวผู้ต้องสงสัย ได้หายไปจากบ้านโดยปราศจากร่องรอยใดๆทั้งสิ้น และไม่ได้หายไปแต่เพียงผู้เดียว หากหายไปร่วมทั้งคนในบ้าน ทั้งชายและหญิงด้วย บ้านหลังนั้นว่างเปล่าเหมือนกับว่าผู้เป็นเจ้าของ อพยพไปอยู่ที่อื่น เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นบ้านหลังนั้น และยึดได้ถุงพลาสติกเปล่าขนาดต่างๆเป็นจำนวนมาก บางถุงมีผงสีส้มของสารชนิดหนึ่งติดอยู่ภายใน และเมื่อส่งกองบัญชาการวิทยาการตำรวจพิสูจน์ ก็ได้รับการยืนยันว่า ผงสีส้มนั้นมีแอมเฟตามีนเจือปนอยู่มากพอที่จะยืนยันได้ว่าเป็นยาบ้าอย่างแน่นอน เพียงเท่านั้นก็พอแล้วสำหรับผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจ ที่จะสั่งให้ล่าตัวนายมงคล แบบพลิกแผ่นดินหา ลำเภา อำลาเคิร์ตชไนเดอร์และเพื่อนร่วมเกสต์เฮาส์ของหล่อน นายพันตำรวจโทสาวหลูว่าการอยู่ที่บ้านเช่าแห่งนั้นให้นานต่อไปอีก จะทำให้เคิร์ตหรือเพื่อนคนใดคนหนึ่งของเขา ระแวงสงสัยในพฤติการของหล่อน ภารกิจของหล่อนและเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลร่วมชุด อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็ก้าวไปมากพอที่จะยืนยันได้แล้ว ว่านอกจากเคิร์ตเพื่อนชาวยุโรปคนอื่นๆของเขา แยกกันพักอยู่ที่ไหนบ้าง และทั้งหมดพบกันเป็นประจำ แต่ย้ายที่นัดหมายจากแห่งหนึ่งไปยังอีกแห่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลา สำหรับลำเภา พฤติการเช่นนั้นย่อมมีเหตุผลเพียงอย่างเดียว คือการปกปิดความเคลื่อนไหวและป้องกันการติดตาม ลำเภาบอกเคิร์ต และคนอื่นๆว่า เวลาการพักหลอนของหล่อนในเมืองไทยหมดลง และหล่อนจำเป็นต้องเดินทางกลับไปยังฟิลิปปินส์ เขิดแสดงกิริยาอาลัยอาวรณ์มากกว่าคนอื่น ด้วยเหตุผลที่ต่างคนต่างรู้ดี ลำเภาไม่ปฏิเสธว่าถ้าหากเพราะไม่มีความสงสัยตามหน้าที่แล้ว สัมพันธภาพของหล่อนกับเขิดอาจจะดำเนินไปด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมยิ่งกว่านั้น เขาทำให้หล่อนตระหนกอยู่ขณะหนึ่ง เมื่อเขาบอกว่าจะตามไปส่งหล่อนถึงกรุงมะนิลา แต่แล้วเขาก็เป็นผู้อธิบายว่า เขาไม่สามารถจะกระทำเช่นนั้นได้ เพราะยังต้องคอยโบราณวัตถุอีกชิ้นหนึ่ง ที่มีผู้กำลังจะจัดส่งมาให้เขา ด้วยกำลังสนับสนุน ที่ได้รับมากขึ้นจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ชุดสืบสวนของลำเภา สามารถที่จะแยกกันติดตามสะกดรอย และสังเกตพฤติการของเขิดและเพื่อนๆของเขาได้อย่างต่อเนื่อง ลำเภารู้ว่าหลังจากที่ล่ำลากันแล้ว หล่อนจะเสี่ยงให้เขิดพบหล่อนอีกไม่ได้เป็นอันขาด สารวัตรตำรวจสันติบาลสาวถอนตัวออกจากการติดตามสังเกตพฤติการอย่างสิ้นเชิง ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนร่วมชุดสืบสวน ที่จะทำหน้าที่นั้น ส่วนตัวหล่อน รับหน้าที่กำกับ และอำนวยการอยู่ในเรือนนิรภัย ที่เช่าเอาไว้เพื่องานนั้นโดยเฉพาะ ครั้นแล้วโชคก็เป็นของลำเภา หล่อนได้รับแจ้งทางวิทยุ ว่าเขิดและเพื่อนๆของเขารวม5 คน ได้นัดพบกันที่ภัตตาคารเยอรมันแห่งหนึ่งในย่านสีลม และคราวนี้เองเมื่อออกจากภัตตาคารนั้นในตอนหลังเที่ยงคืน แทนที่จะแยกย้ายกันไปด้วยยานพาหนะชนิดต่างกัน คนทั้งห้ากลับเดินทางร่วมกันไปด้วยรถยนต์โดยสารแบบตู้ขนาดเล็กคันหนึ่ง และเป็นที่น่าสังเกตว่า ก่อนและระหว่างการเดินทาง เขิดและพรรคพวกของเขาแสดงอาการระมัดระวังตัวอย่างผิดปกติ มีการตรวจสอบการติดตาม โดยขับรถวนเวียนเข้าตอกโหนนออกตอกหนีอยู่หลายเที่ยว และที่ผิดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ แทนที่จะแต่งกายตามสบายดังที่เคย เขิดและเพื่อนอีก4 คนของเขา กลับสวมเสื้อและกางเกงสีดำรัดกุม และสวมรองเท้าหุ้มข้อท่าทางทะมัดทะแมงเหมือนกำลังจะไปเดินป่า ลำเภาสั่งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบเลขทะเบียนของรถคันนั้นกับกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม และได้รับแจ้งเกือบจะในทันทีว่า เลขทะเบียนนั้นเป็นของรถยนต์โดยสารแบบตู้อีกคันหนึ่ง ทั้งยี่ห้อและสีต่างกันกับรถยนต์โดยสารแบบตู้คันนั้น ในชีวิตการผจญภัยของลำเภา มีอยู่น้อยครั้งที่นายพันตำรวจโทสาวจะรู้สึกสังหรณ์ในอันตรายหรือเหตุหลายที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่คืนนั้นสังหรณ์ของลำเภา แรงเป็นพิเศษ หล่อนยังไม่มีพยานหลักฐานอย่างอื่นที่จะยืนยันพฤติการที่ผิดกฎหมายฉบับใดของเคิร์ต นอกจากเสียงขึ้นลูกเลื่อนปืนที่หล่อนได้ยินในห้องของเขาในคืนนั้น และชื่อของวัตถุระเบิดที่หล่อนเคยได้ยินเขาพูดถึง ในการสนทนากับเลเชล แต่คำสอนของอาจารย์วิชาตอบโต้จารกรรม อย่างก้องอยู่ในหูของหล่อนอยู่ ครั้งที่หนึ่งอาจจะเป็นอุบัติเหตุ ครั้งที่สองอาจจะเป็นเหตุบังเอิญผองกัน แต่ครั้งที่สามให้สันนิษฐานว่าเป็นการปฏิบัติการของศัตรู เลขทะเบียนปลอมของรถยนต์โดยสารแบบตู้คันนั้นเป็นสิ่งผิดสังเกตอันที่สามสำหรับลำเภา นายพันตำรวจโทสาว ไม่มีเวลาที่จะหาลือ หรือขอรับคำสั่งจากผู้ใด ลำเภาตัดสินใจทันที โดยยกหูโทรศัพท์ไปยังศูนย์รวมข่าวของกองบัญชาการตำรวจสันติบาล หล่อนบอกเจ้าหน้าที่ผู้รับสายโทรศัพท์ว่าหล่อนคือใคร แล้วจึงแจ้งว่าขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจของตำรวจสันติบาล เจ้าหน้าที่ของหล่อนได้ตรวจพบรถยนต์ที่ฉายเลขทะเบียนปลอม และสงสัยว่าจะมีพฤติการที่ผิดกฎหมาย ขอให้ตำรวจสันติบาล สั่งเจ้าหน้าที่สายตรวจให้สกัดจับ ทั้งที่หล่อนได้กำชับแล้วว่าขอให้ใช้ความระมัดระวัง แต่เหตุหลายก็เกิดขึ้นจนได้ สายตรวจที่ได้รับคำสั่งจากกองบัญชาการตำรวจสันติบาล เผอิญเป็นสายตรวจจักรยานยนต์คนเดียวและคันเดียว เมื่อออกคำสั่งนั้น ศูนย์รวมข่าวกองบัญชาการตำรวจสันติบาล ได้สั่งให้จ่านายสิบตำรวจผู้นั้นคอยกำลังเสริมที่จะสั่งให้ไปสมทบอยู่ก่อน แต่จ่านายสิบตำรวจผู้นั้นใจร้อน เพราะเห็นว่าที่เกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากที่ที่เขาอยู่ในขณะนั้นนัก และสามารถที่จะติดตามติดต่อกับกำลังเสริมทางวิทยุได้ จึงได้ขับขี่จักรยานยนต์คันใหญ่นั้นออกไปก่อน และเมื่อเห็นรถยนต์โดยสารแบบตู้คันที่ต้องสงสัย จ่านายสิบตำรวจผู้นั้นเปิดไฟสีแดงวับวาบเป็นสัญญาณ และเปิดไซเรนด้วย เขาบังคับจักรยานยนต์ให้แล่นขึ้นไปจนทัน และแล่นคู่กับคนขับ พร้อมกับให้สัญญาณจอด แล้วเหตุการณ์ที่เขาไม่ได้คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นก็คือ ประตูด้านข้างของรถยนต์คันนั้นเลื่อนเปิดออก ชายในเครื่องแต่งกายสีดำคนหนึ่งโผล่หัวที่คลุมด้วยถุงดำออกมา ในมือของชายผู้นั้นมีปืนกลกระบอกหนึ่ง ด้วยความตระหนักและตระหนกในภัย จ่านายสิบตำรวจห้ามล้อจักรยานยนต์ แล้วนำรถเบี่ยงออกไปทางขวา แต่เขาอยู่ในระยะใกล้มาก กระสุนปืนชุดนั้นปะทะหน้าอกของเขา ร่างของเขาปลิวออกไปกลิ้งอยู่ริมทางเท้าอีกด้านหนึ่ง จักรยานยนต์ที่ปราศจากผู้บังคับ กระเด็นไปจอดตะแคงอยู่กลางถนน เจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาล2คนที่ติดตามดูเหตุการณ์อยู่บนจักรยานยนต์ ติดตามรถยนต์คันนั้นไปทันที แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะตระหนักในกำลังอาวุธที่เหนือกว่าของผู้ที่อยู่ในรถ และที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลมิได้คาดหมายก็คือ เมื่อแล่นห่างออกไปอีกประมาณครึ่งกิโลเมตร รถโดยสารแบบตู้คันนั้นก็จอดลงที่ข้างถนน ผู้โดยสารทั้ง5คนลงจากรถ แล้วแยกกันนั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์คนละคัน ซึ่งแยกกันแล่นออกไปต่างทิศ และหายไปในความมืด ลำเภา ฟังข่าวเหตุการณ์ทั้งหมด จากทางเครื่องรับวิทยุ ที่ฉายความถี่ของตำรวจสันติบาลและตำรวจนครบาล หล่อนรู้ว่าสังหรณ์ของหล่อนกลายเป็นความจริง เคิร์ตและเพื่อนๆของเขา กำลังจะออกไปประกอบอาชญากรรมหลายแรงโดยใช้อาวุธ สารวัตรตำรวจสันติบาลสาวเสียใจ ที่หล่อนเป็นต้นเหตุให้สายตรวจตำรวจนครบาล ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่หล่อนต้องเก็บเอาความเสียใจนั้นเอาไว้ก่อน สิ่งที่ลำเภาต้องทำโดยรีบด่วนที่สุด คือรายงานให้กองบัญชาการตำรวจสันติบาลทราบ เพื่อจะได้ประสานกับกองบัญชาการตำรวจนครบาล ในการล่าตัวเขิดและพวก ซึ่งบัดนี้กลายเป็นอาชญากรสำคัญไปแล้วอย่างสมบูรณ์ ขณะนั้นยังไม่มีใครรู้ ว่ารถยนต์โดยสารแบบตู้คันนั้น กำลังแล่นไปยังบ้านอันเป็นที่นัดหมายพบปะกันระหว่างธนุษนิลาไลและประมุต รองผู้อำนวยการผู้รักษาการในตำแหน่งประมุขของบราโว คนคนเดียวที่รู้และติดตามความเคลื่อนไหวของรถยนต์คันนั้นและของเขิดกับพวกมาตั้งแต่ต้น คือประมุตเท่านั้น รองผู้อำนวยการผู้รักษาการในตำแหน่งประมุขขององค์การสืบราชการลับสูงสุดของประเทศ สบถออกมาอย่างหยาบคาย และแทบจะลุกขึ้นเตะเครื่องรับวิทยุที่วางอยู่เบื้องหน้าด้วยความผิดหวังและโกรธแค้น ครั้นเมื่อนั่งต่อไปอีกครู่หนึ่ง เขาก็ได้สติ และรู้ว่าสถานการณ์ได้ผันแปรไปแล้ว ความผิดหวังหรือโทสะ จะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นทั้งสิ้น ประมุต หยิบเครื่องรับส่งวิทยุเครื่องหนึ่งขึ้นมา แล้วขานชื่อรหัสของผู้รับคนหนึ่ง พอได้รับคำตอบ เขาก็สั่งสั้นๆว่า ยกเลิกแผน A ให้ใช้แผน B แทน เดี๋ยวนี้ จบตอนที่ 89 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ